ผ่านประธานในพิธีเรียบร้อยประรำพิธีของเรานะคะ คณะกรรมการกำลังให้คะแนนด้วยความขมักเขม้น วงโยธวาทิตนะคะ แล้วก็ต่อด้วย พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินี ผ่านพุ่มสักการะนะคะ คนถือป้ายโรงเรียนวัดโพธิ์ปากพลีตัวน้อยของเรานะคะน้องน่าจะน้องอนุบาล แล้วก็ตามด้วยธงชาติค่ะธงตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของในหลวง ประเทศด้วยนะคะตามด้วยคำขวัญจังหวัดนครนายก นครนายกเมืองในฝันที่ใกล้กรุงภูเขางาม น้ำตกสวยรวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษนะคะ แล้วก็ตามด้วยเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ของโรงเรียนวัดโพปากพลี กีฬาต้านยาเสพติดนะคะ วันนี้นักกีฬามาในหลาย ๆ รูปแบบไม่ว่าจะเป็นกีฬาปิงปองฮูลาฮูปนะคะ ฟุตบอลวอลเลย์นะคะ เปตองน้องๆ อนุบาลวันนี้ก็จะมาร่วมวิ่งออกกำลังกายกับเราด้วยเช่นกัน และตามด้วยคณะครูโรงเรียนวัดโพปากพลีค่ะ ต่อไปขบวนที่ 8 นะคะ โรงเรียนวัดเนินหินแร่นะคะ โดยท่านผอ.อัครเดชจันลานะคะ ดูแลโรงเรียนวัดเนินหินแร่อยู่ณขณะนี้นำมาด้วยดรัมเมเยอร์นะคะ ชุดสีฟ้าสดใสและป้ายโรงเรียน